สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่ในช่อง YUT CRAFT นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิว เครื่องดื่มชาเขียวนะครับผม อันนี้ผมซื้อมาจากท็อปนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์จากสิงคโปร์นะครับที่ผม ศึก ดูใน Google นะครับ เราจะมาลองดูว่า รสชาติของชาเขียวอันนี้จะเป็นยังไงนะครับ เป็น product ของสิงคโปร์ ว่ามันจะรสชาติเหมือน ของไทยเราหรือเปล่านะครับผม ตัวนี้ก็ผมซื้อมาในราคา 20 บาทนะครับ ซื้อมาจากท็อป เป็นยี่ห้อ POKKA นะครับผม แล้วก็เขียนภาษาอังกฤษไว้ว่า Green Tea เป็นชาเขียวนะครับ Green Tea Jasmine อันนี้เป็นเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์นะครับผม ขนาด 300 ml นะครับผม ก็มาลองกันเลยนะครับ กลิ่นเหมือนชาเขียวบ้านเรา มีความหวาน หวานน้อย แต่ว่ารสชาติมันจะคลีนมาก เหมือนรสชาติเหมือนของอิชิตัน ขวดสีเขียว ใช่ สีเขียวเหมือนกัน ก็จะเป็นรสชาติแบบเย็นๆนะครับ รสชาติแบบ เย็นๆเหมือนอิชิตันใน รสสีเขียวนะครับ ขวดสีเขียว ก็ถือว่าโอเค หวานน้อยครับรุ่นนี้ แต่ว่ายังมีความรู้สึกว่าหวานอยู่ กลิ่นชา มาเต็มครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ